بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับสำหรับช่วงของเกร็ดความรู้นะครับวันนี้ผมมีคำสั่งเสียพี่น้องซึ่งเป็นคำสั่งเสียที่มีคุณค่ามากๆนะครับเป็นคำสั่งเสียของเชคซอและห์ บินเฟาซานอัลเฟาซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่าน พูด คำสั่งเสียประโยคหนึ่งไว้ให้แก่พวกเรานะครับท่านกล่าวไว้บอกว่า อิซามัยยะซันมุมินบัยนะอุลามะอิลฮุดาวะอุลามะอิดฎอลานนะครับเชคซอและห์ฟาวซานท่านกล่าวบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่ผู้ศรัทธาสามารถจำแนกแยกแยะได้ ระหว่างว่าใครคือบรรดาผู้รู้ที่อยู่บนทางนำ และใครกันคือผู้รู้ที่หลงทางเนี่ยฟะฮาดามินอะฮซะนิมาฮะซัลเชคบอกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะได้รับ เพราะเมื่อไรที่เราสามารถจำแนกได้ว่าใครคือผู้รู้ที่อยู่บนทางนำใครคือผู้รู้ที่อยู่บนการหลงทางผู้รู้ที่หลงทางเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุด และคนที่มีสภาพเช่นนี้คือคนที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เชคบอกอัมมาอิดาตะซาวะอินดะฮุนนาสุกุลลุฮุมวัลอุลามะอุกุลลุฮุมตะซาวะ อินดะฮูเชคบอกว่าส่วนคนที่ ผู้คนทั้งหมดเนี่ยเหมือนกัน มนุษย์ทั้งหมดเหมือนกันอุลามะก็เหมือนกันแปลว่าอะไรไม่ว่าจะคนทั่วไปหรืออุลามะก็เป็นคนเหมือนกันเหมือนกันใครที่พูดเช่นนี้นะเชคซอเลห์ฟาวซานบอกว่าไงพี่น้องฟะอินนะฮาดายะกออุฟิลฮะลากนี่คือคนที่กำลังตกลงไปอยู่ในความพินาศ และเมื่อไรที่เราคิดเช่นนี้เนี่ยเรากำลังตกอยู่ในความพินาศ ใช่ไหมครับฟะยะญิบุลฮะดะรุมินดุอาติดฎอลาลเชคซอเลห์ฟาวซานท่านกล่าวกับพวกเราบอกว่าดังนั้นพวกเราจำเป็นที่จะต้องระวังผู้รู้ ดุอาตผู้ที่เรียกร้องไปสู่การหลงทาง เรียกร้องไปสู่อะไรเรียกร้องและบอกให้พวกเรารู้ว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนกัน อุลามะก็เป็นคน ใช่ไหมมนุษย์ก็เป็นคนจะคนมีความรู้คนไม่มีความรู้เนี่ยเป็นคนเหมือนกันนะเหมือนกันหมดนั่นแหละ เชคบอกว่านั่นคือความพินาศ ฉะนั้นเราจะต้องระวังจากบรรดาผู้รู้เหล่านี้อัลฮะดะรุมินันจุฮานจงระวังคนโง่ เพราะคนที่พูดแบบนี้คือคนโง่ ใช่ไหมครับนี่คำพูดใครพี่น้องคำพูดเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาเชคบอกคนโง่คือใครคืออัลลซีนะยะดะอูนะบิฆอยริอิลมินคือคนที่เรียกร้องคือคนที่สอนคนโดยที่เขาไม่มีความรู้ คนที่สอนคนที่เรียกร้องผู้คนโดยปราศจากความรู้นี่คือคนโง่ อัลฮะดะรุมินฮุมกอยะตัลฮะดะรจะต้องระวังผู้รู้เหล่านี้เนี่ยจะต้องระวังคนเหล่านี้ให้มากกอยะตัลฮะดะรแปลว่าจะต้องระวังมากๆอัลฮะดะรุมินัลมุตะอาลิมีนคนต่อมาที่เราจะต้องระวังคือการที่เชคซอเลห์ฟาวซานท่านกล่าวพี่น้องท่านบอกเราจะต้องระวังจากคนที่ทำว่าเป็นผู้รู้อัลมุตะอาลิมีน แซงว่าเป็นคนรู้แซงว่าเป็นคนที่เรียนรู้ใช่ไหมครับทำตนว่าตัวเองเป็นคนที่มีความรู้มากใช่ไหมครับจะต้องระวังบรรดาคนเหล่านี้เชคอธิบายเสริมบอกว่าคนที่ทำว่าตัวเองเป็นคนที่มีความรู้คือใครอัลลซีนะลัมยะคูซูอัลอิลมะอะลาวะจฮิฮิคือคนที่เขาไม่ได้รับความรู้มาจากหนทางที่ควรที่ถูก ใช่ไหมคนที่ไม่ได้รับความรู้มาจากหนทางที่ควรจะเป็นแปลว่านักวิชาการในยุคสมัยก่อนที่เขามีวิชาความรู้กันมาเนี่ยเขาเรียนรู้วิชาความรู้มาจากนักวิชาการจากบรรดาอุลามะที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง รับความรู้มาจากอุลามะ ใช่ไหมครับไม่ใช่รับความรู้มาจากวิธีไหนก็ไม่รู้แล้วมาบอกว่าจู่ๆก็เป็นคนที่มีความรู้ นะครับเป็นคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นคนที่รับความรู้มาจากผู้รู้ ใช่ไหมครับไปอ่านหนังสือมาไม่กี่ทีสองทีก็มาบอกว่าตัวเองมีความรู้นั่นคือมุตะอาลิม มุตะอาลิมคือคนที่ไม่ได้รับความรู้มาจากอุลามะ ใช่ไหมครับเชคบอกอัลฮะดร มินัลมุตะอาลิมีนจงระวังคนเหล่านี้ที่ทำตนว่าแซงว่าเป็นคนที่มีความรู้ที่ไม่ได้รับความรู้มาจากวิธีทางที่จะทำให้เรามีความรู้ใช่ไหมครับวะลัมยะตะอัลละมูฮุมินอะฮลิฮิและไม่ได้เรียนรู้วิชาความรู้มาจากผู้รู้ และจะนับภาษาอะไรจากคนและจะนับภาษาอะไรกับคนที่คอยขัดขวางผู้คนจากผู้รู้ อย่าไปเรียนจากผู้รู้อย่าไปเรียนรู้จากคนที่มีความรู้ใช่ไหมครับผู้รู้ก็เป็นคนเหมือนกันใช่ไหมครับลักษณะเหล่านี้เชคจึงบอกว่านี่คือคนที่กำลังตกอยู่ในความพินาศเชคจึงบอกให้พวกเราระวังจากบรรดาคนเหล่านี้บรรดาคนที่แซงว่ามีความรู้เหล่านี้ลิอันนะฮุมฮุมดอลลูนฟีอันฟุซิฮิมเชคบอกว่าอะไรเชคบอกเพราะคนเหล่านี้นะพวกเขาคือคนที่หลงทาง ตัวของพวกเขานะหลงทางอาลาฆอยริบาซีโดยที่เขาไม่รู้ตัว โดยที่เขาไม่เข้าใจว่าเขาคือคนที่หลงทางวะยุดิลลูนฆอยเราะฮุมและไม่ใช่ว่าพวกเขาหลงทางอย่างเดียวนะพวกเขาทำให้คนอื่นหลงทางไปด้วยทำให้ชาวบ้านเนี่ยหลงทางไปด้วยดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับ ประโยคที่อ่านให้พี่น้องฟังเมื่อครู่นี้จึงเป็นถ้อยคำที่เป็น คำสั่งเสียที่มีคุณค่าสำหรับพวกเราอย่างมากดังนั้นพวกเราจะต้องจดจำคำสั่งเสียเหล่านี้ที่เชคซอและห์บินเฟาซานอัลเฟาซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้เตือนพวกเราท่านได้สอนพวกเราให้พวกเราระวังจากคนที่ไม่มีความรู้ให้พวกเราระวังจากผู้รู้ที่หลงทางให้พวกเราระวังจากผู้รู้ที่แซงตนว่าเป็นคนที่มีความรู้แต่ความเป็นจริงแล้วเขาคือคนที่หลงทางและคือคนที่กำลังนำพาผู้คนไปสู่การหลงทางดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นเราจะต้องขอวิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นเป็นคนที่มีความรู้ให้พวกเรานั้นได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์จากบรรดานักวิชาการจากบรรดาผู้รู้ที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องผู้รู้ที่มีความรู้ที่ถูกต้องและปลอดภัยตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามแนวทางตามมันฮัจญ์ตามความเข้าใจของบรรดาซะลฟุศศอลิห์บรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบิอีนและบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์